ไปติดตามการเสวนาสถานการณ์บุหรี่เหล้าและก็ยาเสพติดกันครับ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหนองบัวลำภูจัดเวทีเสวนารับฟังความคิดเห็นและเสนอข้อห่วงใยต่อสถานการณ์เหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ที่ห้องประชุมกับแก้วบัวบานโรงเรียนหนองบัวพิทยาคารนายศศินพัฒนาภิรมย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูมอบหมายให้นายประยูร อรัญรุตปลัดจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานเปิดเวทีเสวนารับฟังความคิดเห็นและเสนอข้อห่วงใยต่อสถานการณ์เหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำภูโดยมีผู้ร่วมเวทีเสวนาประกอบด้วยผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยสื่อมวลชนและนักเรียนแกนนำเข้าร่วมรับฟังการเสวนาประมาณ 50 คน ซึ่งได้มีการพูดคุยและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการจัดระเบียบสังคมเพื่อควบคุมการเข้าถึงบุหรี่เหล้าบุหรี่ไฟฟ้าสิ่งเสพติดของเด็กและเยาวชนในสถานบันเทิงสถานประกอบการปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษาแนวทางป้องกันปัจจัยเสี่ยงสถานการณ์การคุมประพฤติผู้กระทำผิดกฎหมายที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แนวทางการประชาสัมพันธ์เพื่อเด็กและเยาวชนนะครับและประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภูตระหนักถึงโทษภัยของเหล้าบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและสิ่งเสพติด
โอกาสเดียวกันนี้ค่ะได้มีการยื่นหนังสือเสนอข้อห่วงใยต่อสถานการณ์เหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดในกลุ่มเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำภูต่อผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูโดยมีนายประยูร อรัญรุตปลัดจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นผู้แทนรับมอบและยื่นหนังสือต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนางโอปอหัตถสงเคราะห์ผู้แทนนายสยามหัตถสงเคราะห์สสหนองบัวลำภูเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อนำไปเสนอต่อคณะกรรมาธิการพิจารณาพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพ.ศ. 2567 ต่อไปค่ะ